ใกล้เข้ามาแล้วพี่น้อง เพลงบอสโจที่สิเตรียมปล่อยในวันที่ สิบแปด กันยายนนี้ก็คือมื้ออื่นเนาะเก้าโมงเช้าเพลงฮักสาวคาวแม่ร้องโดยหนุ่มโจยมนินทร์หัวหน้าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้ออื่นนี่เตรียมพร้อมเลยพี่น้อง เตรียมตัวเลยเก้าโมงเช้า ถ้าเป็นไปได้ขอให้ได้หนึ่งวันหนึ่งล้านวิวหนึ่งมาแรงเพิ่นว่าค่ะบอสโจเพิ่นโพสต์ล่าสุด ขอคนละแชร์ค่ะ ตอนนี้เพิ่นก็ได้ปล่อยทาง TikTok ทางเรียวเพิ่นละเนาะเออผลตอบรับก็มาดีดีพ่อแม่พี่น้องแล้วถ้าติดหนึ่งมาแรงบักเงาะพระเอก เอ็ม วี ก็สิเต้นอ้อมเพชรอันบ้านแพงเพิ่นว่าเนาะแล้วอันรถแห่รถแห่สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็สิ เปิดครับ เปิดอ้อมเพชรบ้านแพงแล้วก็สาวเอมมี่แม็กซิมอ่าที่เป็นนางเอกนะคะเราก็สิใส่สุดเซ็กซี่ล้างรถล้างรถแห่นะแม่พี่น้องบอสโจเพิ่นบอกมาแล้วนั่นล่ะค่ะมื้ออื่นรอเลยค่ะอู้เพลงนี้มาแรงอีหลีมาแรงแน่นอนเพราะว่าบอสโจนี่ออกเพลงมาเพลงใดนี่คือติดมาแรงติดอันดับต้นๆหนึ่งมาแรงสองมาแรงสามมาแรงจั่งใดก็ติดอันดับต้นๆอยู่แล้วค่ะพี่น้องจังเพราะว่าเฮ็ดเพลงอุ๋งอิ๋งมาเพลงใดก็ติดมาแรงทุกเพลงแล้วเพลงล่าสุดก็ติดมาแรงคือกันเด้อค่ะพี่น้องเพลงของน้องชมพู่เนาะอ่าแล้วบาดนี้ก็มาบอสโจเพลงมาแรงของน้องชมพู่น่ะมาแรงอีหลีเด้ผัวป๋าก็งามโลดน่ะติดมาแรงของลูกทุ่งเนาะลูกทุ่งออนไลน์น่ะพี่น้องอยู่หนึ่งมาแรงเลยค่ะอู้ยบอสโจนี่เฮ็ดเพลงเฮ็ดหยังออกมานี่แบบอันดับต้นๆเลยแหมติดหูติดกระแสมาตลอดแหมอ่าฝากให้เด้อพี่น้องนี่บอสโจเพิ่นก็แชร์หน้าเฟซเพิ่นหน้าเพจส่วนตัวเพิ่นหนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะเพิ่นสิเตรียมปล่อยมื้ออื่นนี่ล่ะค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องสาวน้อยแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะซอยกันค่ะซอยกันแชร์คนละแชร์ สองสามแชร์ก็ได้ซอยแชร์ซอยดันซอยกันค่ะพี่น้องเพลงนี้ดังแน่นอนปังแน่นอนม่วนขนาดเพิ่นปล่อย เอ็ม วี มาหน่อยๆที่ให้เราเห็นแล้วเนาะที่ทีเซอร์เนาะเขาเอิ้นเนาะก็ยังติดกระแสติดกระแสใน TikTok นำเพราะว่าได้นางเอกคนสวยสาวสวยสาวเอมมี่แม็กซิมมีใครที่ไม่รู้จักเอมมี่คนรู้จักทั่วประเทศอืมถ้าฟังเบิ่งค่ะพี่น้องเนี่ยแล้วล่าสุดอ่ากระแสเรื่องของน้องอุ๋งอิ๋งที่ว่าพอพ่อดาบสอเนาะอ่าเจ้าของปฐมบันเทิงศิลป์ที่เพิ่นได้อ่าถ่ายคลิปชวนน้องอุ๋งอิ๋งน่ะไปอยู่นำแล้วมันก็มีเอ่อ เขาเรียกอะไรนะ มีคนเอาไปดราม่าดึงดราม่าว่า เออ นี่การสร้างคอนเทนต์หรือเปล่า อ่าสิมาเว้าแนวนี้ก็บ่ถูกเด้อ จั่งใดน้องอุ๋งอิ๋งน่ะก็อยู่นำบอสโจอยู่แล้วที่เพิ่นว่าเนาะ จั่งใดน้องอุ๋งอิ๋งก็บ่ถิ้มบอสโจแล้ว แล้วก็มาแบบว่ามาโจมตีทางดาบสจั่งซี้แหม แล้วก็อ่ามาเว้าว่าเออบ่สมควรสิมาเว้าอันนั้นอันนี้จั่งซี้นะ แต่ว่าบอสโจน่ะได้ออกมาเว้าแล้วว่ามันเป็นเพียงคอนเทนต์ก็คือไม่ได้เตรียมไม่ได้อะไรเลยนะ ก็คืออ่าพ่อดาบสเพิ่นกำลังถ่ายคลิปของเพิ่นอยู่นั่นแหละกับทีมงานเพิ่นบัดนี้บอสโจกับน้องบอสโจก็มาจั่งซี้นะกับน้องอุ๋งอิ๋งจั่งซี้แบบเพิ่นก็เออเว้าหยอกเว้าหัวกันก็คือแบบว่าการพูดการอะไรไม่ใช่ว่าอ่าเพิ่นจะเอาไปคิดจริงดอกค่ะบ่แม่นว่าอ่าก็มีคนเว้าเนาะอ่ะสิเว้าให้ฟังนี่สิอ่านคอมเมนต์ให้ฟัง เพิ่นเปรียบเทียบสุภาษิตเนาะสุภาษิตขึ้นมาว่าบางท่านยกสุภาษิตน้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อนแต่สำหรับฉันเห็นว่าใจลูกหล่าอุ๋งอิ๋งบ่แม่นหินแต่ใจของอีหล่านั่นก็คือเพชรน้ำที่ไหนก็ทำน้องใจก่อนทิ้งวงพ่อโจไปไม่ได้หรอกยืนยันล้านเปอร์เซ็นต์อ่ะผู้นี้เพิ่นก็เว้าจังซี่แต่ว่าบางคนก็ว่าอ่าพ่อดาบสนั่นก็บ่สมควรสิมาอ่าหยอกมาเว้าเออแบบว่าบางคนน่ะ เอฟ ซี น่ะเขาเอาไปคิดจริงจังไหมคะพี่น้องเขาเอาไปพูดจริงจังว่าเออแต่ก่อนน่ะเอาเปรียบเทียบแต่ก่อนน้องอุ๋งอิ๋งน่ะตอนนั้นพ่อบ่ทันได้ดังเนาะไปสมัครวงใดหม่องใดวงใดคือหม่องใดก็คือบ่มีผู้ใดรับบัดนี้พอมาอยู่กับบอสโจดังแล้วเออดังแล้วเป็นหยังแบบคืออยากได้โตผู้นี้ผู้นี้ก็คืออยากได้โตคือเกิดดราม่าขึ้นแล้วก็ว่าว่าให้คนที่เออเหมือนว่าจะมาดึงโตน้องไปก็คืออ่าทัวร์ลงที่ดาบสแต่ก็ก็บ่ถึงกับทัวร์ลงคักดอกเนาะแต่ว่าก็เห็นเว้าหั้นนะว่าเออเพิ่นบ่น่าเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้เออให้เห็นเห็นแก่หน้าบอสโจแหน่อืมแต่ว่าบอสโจก็ออกมาบอกแล้วแหละว่ามันเป็นเพียงคอนเทนต์เออเขาพูดหยอกๆกันจั่งซี้แหมเออแล้วมีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งบอกว่าคิดว่าอุ๋งอิ๋งอ่าจะไม่ทิ้งพ่อโจไปไหนหรอกคนที่มาชวนเขาก็ปัญญาอ่อนมากเออเขาก็ปัญญาอ่อนมากไปหน่อยผู้ผู้ชอบพูดตรงๆไม่อ้อมค้อมแต่ก็ไม่ดังไม่เห็นมีเออเหมือนว่าคนที่ไม่ดังอ่ะไม่เห็นมีใครมาชวนแต่พอเขาดังแล้วก็มาชวนเหมือนว่าน้องไปสมัครที่ไหนจังซี้นะก็บ่มีคนรับพอดังแล้วแล้วเป็นหยังคืออยากได้โตน้องไปประมาณนี้แหมคนเปรียบเทียบประมาณนี้เออเขาบางคนก็บอกว่าหยอกอะไรกันมันหลายครั้งแล้วนะบอสโจไม่ว่าอะไรจะลามปามขึ้นทุกทีเห็นแก่ได้เห็นแก่โตจังซี้แหมเออบางคนเขาก็โจมตีพอดาบสจังซี้แหมค่ะอ่าถ้าสิ่งที่เกิดขึ้นจริงรับรองได้ว่า เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งไม่เหมือนเดิมเชื่อได้ขึ้นชื่อว่าเนรคุณไม่มีวันเจริญป๊าดพี่น้องไปฮอดพู้นแล้วบาดนี้เออล่ามปามไปฮอดพู้นแล้วจังใดเพราะว่าน้องก็เคยเว้าอยู่แล้วว่าน้องอุ๋งอิ๋งน่ะอยู่กับพ่อโจรักพ่อโจก็เหมือนว่าเป็นลูกของคนหนึ่งของพ่อโจจังใดก็บ่ถิ่มพ่อโจไปไสอยู่แล้วค่ะพี่น้องคอนเฟิร์มเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นแค่คอนเทนต์อย่าสิไปคิดอีหยังมากมายแล้ว คนก็มาคอมเมนต์เยอะนะว่าเราเห็นวงอื่นที่ไปรับน้องมา มาปันและร้องเพลงหอบฝันมาหลังฮานเราโคตรดีใจเลยที่น้องเขามีอุ๋งอิ๋งเป็นต้นแบบอ๋อ เหมือนที่คนดราม่าไปที่น้อง อ่าอาอายเนาะขอยกตัวอย่างเนาะเออว่า อ่าเอาเพลงน้องอุ๋งอิ๋งไปสมัครอืมสมัครเป็นนักร้องไปยังสินะก็เอาเพลงน้องอุ๋งอิ๋งนะไปร้องแล้วก็มีน้องอิงอ่ะเป็นไอดอลแต่ก็ไม่ผิดนะคะพ่อพี่น้องมีได้เพราะว่าเราอ่ะเห็นคนไหนดังคนไหนดีคนไหนประสบความสำเร็จเราก็อยาก เอาคนนั้นเป็นไอดอลแม่นบ่ล่ะค่ะนั่นแหละค่ะมันบ่ผิดค่ะอ่าน้องไม่ไปไหนแน่นอนอยู่กับพ่อโจกะวานสิอุ๋งอิงกตัญญูน้องไม่ไปไหนดอกแมนค่ะบอสโจได้รับโล่ผู้บริหารดีเด่นพัฒนาดูแลคนดีเข้าสู่สังคมอืม เดี๋ยวขอเห็นคอมเมนต์อีกคอมเมนต์หนึ่งเด้อเพิ่นว่าน้องเขาไม่ทิ้งพ่อโจมั่นใจยืนยันถ้าคนติดตามน้องและพ่อโจแต่แรกจะเข้าใจแมนอยู่ แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะเข้าใจจะเข้าใจพ่อโจกับอีหล่าอ่าเพราะว่าอุ๋งอิ๋งมีมือนี้ได้ก็ว่าก็เพราะว่าพ่อโจนำเด้นั่นแหละค่ะบ่แม่นว่าโตอุ๋งอิ๋งเองเด้บ่แม่นว่าโตอุ๋งอิ๋งคนเดียวพ่อโจเป็นคนสร้างอุ๋งอิ๋งขึ้นมารับอุ๋งอิ๋งเอ่อเพราะว่าพ่อโจนั่นเราอยู่ในวงการนี้มาโดนเนาะพี่น้องเนาะเราเป็นเจ้าของวงมาโดนแล้วก็เราเฮ็ดโซเชียลโซเชียลแกน่ะ คณะหมอลำแกน่ะคงเป็นอันดับต้นๆแหละของเมืองไทยเลยแหละที่เราสร้างคอนเทนต์สร้างคลิปเฮ็ดคลิปเฮ็ดอิหยังอ่าถ่ายคลิปให้ให้เฮาเบิ่งเนาะให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะเรานี่อู้เฮ็ดบักหลายช่องหนึ่งค่ะอืม อ่ะมีคน เห็นแล้วคอมเมนต์นี่มีคนโพสต์ว่ามีคนคอมเมนต์ว่าลองคิดเล่นๆนะถ้าอุ๋งอิ๋งไปอยู่วงอื่นสักวันน้องก็อายุเยอะขึ้นความดังที่น้องลดลงน้องไปอยู่ที่อื่นก็แค่ศิลปินในวงสุดท้ายก็แยกย้ายใครทางใครทางมันถ้าอยู่กับสาวน้อยยิ่งอายุเยอะความนิยมอาจน้อยลงแต่ว่าน้องอาจจะผันตัวมาเป็นผู้ดูแลวงแบบเต็มตัวเพราะว่าบริบทของน้องไม่ใช่แค่ศิลปินในวงแต่น้องเป็นลูกสาวผู้บริหารวงด้วยแค่นี้ก็รู้แล้วว่าน้องคงเลือกอย่างไหนอ่านี่แหละคนนี้เพิ่นก็เว้าถึงเพราะว่า สุดท้ายแล้วต่อต่อไปบางคนมันก็อ่าความดังมันก็ไม่ยั่งยืนเนาะผมพี่น้องเนาะแต่ความดีความกตัญญู มันยั่งยืนตลอดไปแล้วคนก็จะพูดถึงเราตลอดค่ะอ่าคู่นี้เพิ่นก็เว้าถึงค่ะนี่แหละพ่อโจฝาก เอฟ ซี บอก เอฟ ซี มันเป็นคอนเทนต์เด้อพ่อโจเพิ่นก็บอกแล้วค่ะเพราะว่าบางคนก็บ่เห็นคลิปที่พ่อโจเพิ่นออกมาบอกเนาะว่ามันเป็นแค่คอนเทนต์ของพ่อดาบส เพิ่นแต่กี้เพิ่นก็ชวนเต้าหยองไปอยู่นำเหมือนอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะค่ะอ่าเพิ่นก็ชวนคือกันทัวร์ก็ อ่าไปลงอีหลาเออไปลงอันเต้าหยองจังซี่แหมเออปวดหัวกับ เอฟ ซี บางคนที่บ่เข้าใจว่าคอนเทนต์ก็มาเว้าว่าอ่าอาจจะเนรคุณจังซี่นะเออนั่นแหละอยู่วงไหนก็ตาม ดูวงนั้นเพราะมาดูหมอลำเพราะอุ๋งอิ๋งเออบางคนก็ติดตามหมอลำเพราะอุ๋งอิ๋งบางคนที่ไม่ดูหมอลำก็มาชอบหมอลำเพราะอุ๋งอิ๋งนี่เยอะค่ะพ่อพี่น้องเพราะว่าอุ๋งอิ๋งนี่เขามั่นใจในผลงานความดีของน้องความน่ารักของน้องมั่นใจในตัวอีหล่าไม่มีวันทิ้งพ่อโจเห็นบออันคนแฟนคลับคนนี้ว่าอ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่คนดูสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่เพราะอุ๋งอิ๋งว่าซะเห็นบ่ล่ะอืมบ่ไปดอกค่ะมันเป็นแค่คอนเทนต์พ่อโจอีหลาน้อยเข้าใจอ่าบอสก็ชี้แจงแล้วครับพ่อดาบสอแกก็แซวเล่นทุกครั้งที่ไปถ่ายรายการไปถ่ายรายการ Workpoint โอเคนะครับ เอฟ ซี พ่อลูกสายบุญสายแนนสายใยรักที่พากกันไม่ได้หรอกครับเฮงๆปังๆอ่าคอมเมนต์นี้ดีมากค่ะอ่าแต่คอมเมนต์ที่บอกว่าที่แบบว่าไปทั่วทั่วไปลงไปว่าพ่อดาบสอนั่นก็คือเข้าใจให้มันถูกไหมนะคะเพราะว่ามันเป็นแค่คอนเทนต์มันไม่ใช่อ่ามันไม่ไม่เพิ่นบ่ได้คิดจริงอืมเพิ่นบ่ได้คิดจริงบ่ได้เว้าจริงดอกเพราะว่าเพิ่นเข้าใจอยู่ว่าน้องอิงนี่ก็คือคงอยู่กับพ่อโจไม่มีใครกล้าเอามาชวนเสนอเงินเสนออีหยังลับหลังน่ะบ่มีดอกค่ะบ่มีพี่น้องเออกำลังใจมันเป็นแค่คอนเทนต์ถ้าเราติดตามน้องมาตั้งแต่แรกจะรู้ว่าสองพ่อลูกเขาผูกกันขนาดไหนผูกพันกันขนาดไหนอืมแม่นละค่ะนั่นแหละค่ะพ่อแม่พี่น้องโบราณว่าหินโดนน้ำเซาะบ่อยๆยังก่อนอันนี้กะอ่ามันก็แล้วแต่คนเนาะแต่ว่าถ้าน้องอิงนี่ก็คือเฮาก็ยืนยันเลยว่าน้องอุ๋งอิงน่ะก็เป็นลูกพ่อโจอีกคนนึงเหมือนว่าอ่าดูแลวงดูแลอะไรช่วยพ่อโจเออทำงานออกงานนำกันอีหยังก็คือบ่ทิ่มแหละสำหรับเพิ่นพ่อแม่พ่อลูกกันเนาะเออเพิ่นก็อาจจะบ่ทิ่มกันเพิ่นบ่ทิ่มหรอกค่ะพ่อแม่พี่น้องมันเป็นแค่คอนเทนต์นั่นแหละค่ะฝากติดตามให้กำลังใจน้องอุ๋งอิงแล้วก็บอสโจดิสิปล่อยเพลงมามื้ออื่นนี่ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นขอให้ติดหนึ่งมาแรงค่ะเฮาอยากเบิ่งเอมมี่แม็กซิมล้างรถล้างรถแห่อีกเนี่ยเอออยากดูความเซ็กซี่ของสาวเอมมี่แม็กซิมไหมคะโอเคสาวกุ๊กเขมราก็ฝากแค่นี้ละค่ะฝากให้กำลังใจบอโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงฝากให้กำลังใจน้องอุ๋งอิงขอให้ดังปังๆขอให้งานเยอะๆนะคะขอให้ผ่านดราม่าเรื่องเล็กๆน้อยๆอันนี้ก็คือถือว่าเรื่องน้อยแห้งค่ะสำหรับอุ๋งอิงเพราะว่าอุ๋งอิงผ่านมาตั้งแต่ต้นๆนะผ่านมาหนักกว่านี้ขอให้ผ่านไปด้วยดีโอเคสาวกุ๊กไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ